แล้ว
โอเค วันนี้เมนูเราทำอะไรครับ วันนี้เมนูเราทำอะไรเอ่ย
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีขึ้นช่ายวุ้นเส้นนะคะ
อืม
กุ้งจ้าวันนี้ก็ได้ซื้อกุ้งตัวใหญ่มานะคะก็ไม่ใหญ่มากประมาณนี้นะคะ นะคะซื้อมาเท่านี้นี่กินกันสองคนเหรอเนี่ย แล้วก็นี่นะคะขาดไม่ได้เลยคือขิงแก่นะคะเอามาเพิ่มความหอมนะคะ
อ่อนได้ไหม
ไม่ได้ขิงแก่เท่านั้นค่ะ
อันนี้ทำอะไรครับ
ไม่มีอะไรค่ะตัดหัวกุ้งออกนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกุ้งกันนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นเราจะไม่เราจะไม่แกะเปลือกนะคะเพราะว่าคนกินแกะเองเนาะใครกินแกะเองจ้า
แล้วถ้าแกะกินแกะแกะไหม
ฮะ
ถ้าแกะกินแกะแกะไหม อันนี้ทำอะไรครับ
พูดเลย ปอกขิงแก่ค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะมีเอาขิงมาทำน้ำ หมักวุ้นเส้นด้วยนะคะแล้วก็ใส่ลงไปใต้ฐานนี่มือใหม่มากเลยอ่ะเขินจังเลยทำเป็นการทำกุ้งอบวุ้นเส้นครั้งแรกนะคะในชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสำเร็จไหมตอนนี้เราตำเครื่องที่จะทำน้ำซุปที่จะเคลือบเส้นตัว กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
มีขิงแก่มีกระเทียมสด แล้วก็มีพริกหอมค่ะเราใช้นิดเดียวเพราะว่าต่ายเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดนะจ๊ะนั่งพื้นเลยอ่ะ ชิลมากนี่นะคะกระต่ายก็โขลกให้มันได้เนื้อที่ประมาณนี้นี่นะคะเดี๋ยวเราจะตักมาในน้ำซุปกันนะจ๊ะเดี๋ยวนะ
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มทำสูตรมั่วๆ
สูตรมั่วๆกุ้งอบวุ้นเส้นในสไตล์กระต่าย นะจ๊ะอันนี้อันนี้ไปขอจากคุณแม่มาที่บ้านนะคะก็เลยอยู่ในสภาพเป็นถุงๆแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจนะคะ ประหยัดทรัพยากรนี่น้ำมันงาจ้าก็เลยขอใส่ไปสักสองช้อนแล้วกันเหล้าจีนค่ะอันนี้ขอแบ่งอีกเหมือนกันนะคะเหล้าขาวนั่นเอง
เราไทยได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน ลืมไปว่าเมื่อกี้ตักน้ำมันงา เดี๋ยวเมาเอาไปแค่นี้เนาะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะไว้แต่งสี ซีอิ๊วดำแต่งสีแต่ไม่ใส่เยอะเนาะแค่นี้ก็พอ ใส่น้ำมันซีอิ๊วค่ะซีอิ๊วขาว นี่ซีอิ๊วขาวนี่นะคะ เพิ่งแกะเลยอะ น้ำมันหอยด้วยค่ะซอสถั่วเหลืองนะคะก็คือแต่ใช้แทนซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยสองช้อนเหมือน ยาหวานจ้า
ใส่ย่าหวานแทนน้ำตาลนะครับอันนี้
แทนน้ำตาล หวานพอหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าช่างมันเถอะกินกินไป แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำด้วย เราใส่น้ำกรองลงไปสักหนึ่งถ้วยตวง ใส่พริกไทยป่นลงไปด้วยใครชอบเม็ดพริกไทยก็ใส่เม็ดพริกไทยแทนก็ได้นะแต่เขาชอบอันนี้ แล้วก็นี่ค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณ นี่ทำมั่วมากเลยอะ ดูเขามาครั้งสองครั้งแล้วก็ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ไม่รู้อร่อยเปล่า ชิมก่อน แต่กลิ่นมาแล้วนะ
เป็นไงครับ
เฮ้ย ไม่แย่เว้ย
นี่น้ำกรองนะครับ อันนี้
น้ำกรอง
กุ้ง
อ่า กุ้งที่เราแช่ไว้ แช่เกลือไว้เพื่อความกรุบกรอบ อันนี้แต่ไม่ได้ตวงเหมือนกันนะคะ ก็คือ แล้วแต่อารมณ์อะค่ะ ทำอาหารแล้วแต่อารมณ์มากๆเลย แล้วแต่ละครั้งก็รสชาติไม่เหมือนกัน เอาว่าประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ ไปใส่ไปเลยจ้ะในน้ำนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะแช่พวกวุ้นเส้นลงไปนะคะ แต่รู้สึกว่าสีมันอ่อนไปอะ ขอเพิ่มเติมความเข้มเข้มข้น น้ำมันหอยขอเป็น เพิ่มอีกสองช้อนแล้วกัน ลงไปเพิ่มอีกนิดนึง
สรุปเพิ่มทุกอย่าง
เพิ่มทุกอย่าง
เพราะ
เพิ่มความ
เพราะสีไม่ได้นะครับเราตัดเราตัดสินรสชาติจากสี
เพราะสีไม่ได้ ใช่ค่ะ เจ้มจน นี่นะคะ สีเริ่มได้แล้วนะคะ จะให้คุณสามีชิมก่อน ว่าเค็มไปหวานไปเพิ่มอะไรอีก
เพิ่มอีกแล้วนะครับ
เพิ่มอีกแล้วนะคะ เครื่องปรุง
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
สียังไม่ได้
สีมันได้แล้ว แต่เขาชอบให้มันเข้มข้นขึ้นอีกนิดนึง เอาแค่ช้อนเดียวก่อน แล้วก็เหมือนกันค่ะ ซีอิ๊วขาว คือต่ายเป็นคนที่ไม่กินมันหมูนะ เราก็จะใช้สันในหมูเนี่ยค่ะ ลงไปวางข้างล่างแทน แล้วก็เอาน้ำมันอะโวคาโดมาฉีดหน่อย ลืมน้ำมันว่ะ เห็นไหม ถ้าทำงานโดยที่กระต่ายมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่น้ำมันอะโวคาโด ฉีดน่องหมูหน่อย จะได้ไม่ติดกระทะ นี่นะคะ ใส่นี้ไปเลยค่ะ ขิงแก่เยอะๆ ใส่ชอบกินขิงแก่ แล้วก็อย่าลืมนี่เลยกระเทียมนี่นะคะ กระเทียมสด ใส่ไปเลยจ้ะ รอแป๊บหนึ่งปิดฝาจึ๊บจ้ะใส่ดาววุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นสดที่ได้มานี่เลยค่ะ ใส่หมดเลยไหม
หมดเลย
จริงเหรอ
ใช่อุ้ย
กินหมดเหรออุ้ย มีอะไรหล่นไปปะ
เปล่าเยอะไปหน่อย
เอ้า
<laughs>
คลุกกับน้ำที่ เมื่อกี้เลย
เห็นร้านอื่นเขาคลุกทีหลังเขาเอาวุ้นเส้นใส่ไปเลย
ทำมั่วๆ I don't care อันนี้คือสไตล์กระต่าย เสร็จแล้วนะคะ มาเลยค่ะ กุ้งที่เราเตรียมไว้ นี่เลยค่ะ หอมแล้ว เห็นไหมได้กลิ่นไหม
อืม
ระวังกุ้งไปเลยจ้า
วุ้นเส้นอบกุ้งหรือกุ้งอบวุ้นเส้น
อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ สัดส่วนทั้งสองอันเยอะเหมือนกัน เห็นไหมทำกินเองนะ คุ้มมากเลยนะ ไปเลยค่ะ หมด ต่อไป นี่เลยค่ะ เราจะเอาเจ้าวุ้นเส้นนะคะ ที่เราคลุกเมื่อกี้ไว้นะคะ ลงไปเลยจ้า อุ้ย ปิดฝาไปแป๊บหนึ่ง สีตอนนี้ยังไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวต้องรอสักพักนะ
A few moments later.
นี่สักพักหนึ่งนะครับ
สีมันอาจจะเข้มขึ้น รอก่อนนะ อร่อยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ว้าว เริ่มยุบตัวนะครับวุ้นเส้น
เห็นไหมคะ สีแบบดีขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวรอน้ำแห้งแป๊บนะคะ ถ้าน้ำไม่แห้งเรากินไม่ได้
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ยำเอ้ย สำหรับกุ้งอบวุ้นเส้น
เส้นของเรา
นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนี่นะครับ หลังจากรอน้ำมันงวดแห้งนะขั้นสุดท้ายก็คือใส่ ผักเพื่อเพิ่มสีให้กับมัน
ใช่ค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ
อืมนะครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็ ไม่ไม่ได้เข้มข้นมาก
<laughs> ดูหน้าไม่ค่อยมั่นใจ
พอกินได้ค่ะ
อืม รู้สึกว่าจะ จืดไปนิดนึงนะ แต่ว่ากินไปกินมาก็อร่อยดี ต้องบอกว่า ได้เครื่องเต็มๆเลย
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ
เป็นเวอร์ชันกินคลีน
โอเค ก็จบไปกับครัวกระต่ายง่ายๆ <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า